สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงพิรยาธำรงธีรกุลค่ะ เป็น CEO แล้วก็ Co-founder ของ Chiwi Application ค่ะ แล้วก็เป็น Medical Director ของ True Health ค่ะ หรือว่าบริษัทที่ทำแอปพลิเคชันหมอดีค่ะ แอปพลิเคชันหมอดีก็คือเป็น Telemedicine Application ค่ะสำหรับให้คุณหมอแล้วก็คนไข้ได้พูดคุยกันผ่านระบบออนไลน์ผ่านมือถือได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาเจอตัวกันค่ะ การไปโรงพยาบาลเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากเกินไป ส่วนมากคนไข้ก็จะไป search อินเทอร์เน็ตเพื่อหาคำตอบให้ตัวเอง แล้วคำตอบที่เขาเจอในอินเทอร์เน็ตเนี่ยบางทีมันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวไปเลย search อะไรก็เจอว่าเป็นมะเร็งไปหมด เดินทางไปโรงพยาบาลเนี่ยบางทีระยะทางการเดินทางมันก็ไกลเกินไป เสียเวลามากเกินไป แก้ปัญหาเนี้ยให้คนไข้โดยการที่เอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยค่ะ เราสามารถที่จะทำแอปพลิเคชันที่มันทันสมัยมากขึ้น ตอบโจทย์มากขึ้น ก็เลย develop ขึ้นมาเป็นแอปพลิเคชันหมอดี True Health เนี่ยส่งเสริมสุขภาพของคนไทย หลักๆเลยเนี่ยเราต้องการที่จะทำให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีขึ้น สามารถป้องกันตัวเองได้มากขึ้น ดูแลสุขภาพตัวเองได้นะคะ แล้วก็สามารถเข้าถึงการบริการสุขภาพได้อย่างทันท่วงที เราจะเน้นดูแลสุขภาพป้องกันโรคให้กับคนไทยทุกคน ก็คือเราอยากให้คนเนี่ยสามารถดูแลสุขภาพด้วยตัวเองได้ แล้วก็เข้าถึงการรักษาด้วยตัวเองจากที่บ้านได้เลย ปรึกษาหมอได้ เจาะเลือดที่บ้านได้ รับยาจากที่บ้านได้ นอกจากนั้นหลายๆคนก็อาจจะมีสมาร์ทวอชที่ใส่ติดตัวไปเลย อันนี้มันก็จะช่วยวัดได้แล้วว่าแต่ละวันเราเดินไปกี่ก้าว วันนี้เราหัวใจเต้นผิดปกติไหมนะคะ จังหวะหัวใจเท่าไหร่ บางสมาร์ทวอชก็อาจจะช่วยวัดออกซิเจนในเลือดได้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีสมาร์ทวอชที่ช่วยวัด blood pressure ก็คือความดันโลหิตได้ด้วยนะคะ อันนี้มันก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะมอนิเตอร์สุขภาพเราได้อย่างแม่นยำมากขึ้น